โอ้ยงามแต่แท้ คือลูกนกกระทานี่ มาเด้อใครสนใจ ติดต่อร้านเพิ่นได้เด้อจ้า ป้าจ๋าเห็นแล้วสะอ่อน บ่มีเลยจ้ะเดี๋ยวนี้ ไก่งวงไก่งวง ไก่งวงล้างลูกค้า ขออนุญาตเพิ่นละเด้อ ไก่งวงไก่งวง ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เด้อจ้ะ กระต๊อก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  ฮะมันฮ้องแบบนี้เด้อจ้ะไก่งวงค่ะ กระต๊อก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  กระต๊อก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  กระต๊อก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  ต๊อกต๊อกกระต๊อกกระต๊อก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  บ้านป้าจ๋าเคยเลี้ยงตะกี้ กระตุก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  กระตุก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  อ่าเห็นบ่เวลาถ้าเขาว่าแบบนี้มันถือว่า กระตุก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  เออ กระตุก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  ทั้งไก่งวงทั้งห่านป้าจ๋า ป้าจ๋า อันนี้ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้อีกตัวน้อย นี่ สะออนบ่พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ป้าจ๋ามาส่งของให้ลูกค้า ขอเพิ่น เดี๋ยวสิเอาเบอร์ร้านเพิ่นให้เด้อ กระตุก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  น่ะเห็นดอกถ้าเขาเอาแบบนี้มันสิว่ากระตุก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  มันเป็น ออกเป็นผู้ตัวผู้แบบนี้นะ เออ แต่ลาบแซ่บ กระตุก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  นะ กระตุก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  เอ้ย นะตัวแม่อยู่พูน พูนพูน ตัวแม่พูนสีสวย สวยใช่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครสนใจป้าจ๋าสิ ให้เบอร์ ร้านเพิ่น กระต๊อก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 อ่า เขาเรียกว่าไก่งวงอ่า มีไก่งวงมีไก่ต๊อกบ้านแถวบ้านป้าจ๋าค่ะ อันนี้บ่เห็นไก่ต๊อกเลยแต่มีแต่ไก่งวงไก่ต๊อกสิออกเป็นสีฟ้าฟ้าสิเป็นครึ่งสัตว์ เป็นคือไก่ป่าหั่นนะ นี่ สวยงามมากค่ะ อ่าบ่ได้ว่าได้แค่ว่า เอ้ยอยากโซอยากโซ กระตุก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  หันตูดมา อ่าหันตูดมา อ่า กระตุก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  เฒ่าแก่สิว่าไผมากวน นี่สวยงามสวยงาม ไก่งวงไก่งวงจ้าไก่งวง ซื้อร้านเพิ่นเด้อ อันนี้ตัวกระเปียกตัวกระเปียกมันอันนี้ค่ะตัวกระเปียกมัน ตัวกระเปียกกระเปียกมันนี่ กระตัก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  กระตัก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  นี่ มาเด้อจ้าไก่งวงอันนี้เป็นตัวน้อยเมื่อกี้นี่ป้าจ๋าให้ไปเบิ่งรุ่นสาวอยู่ข้างในแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นหนุ่มรุ่นหนุ่มรุ่นหนุ่มๆที่ป้าจ๋าไปกระตากกระตากนำคือไก่งวงเด้อจ้า บ่มีไก่ต๊อกถ้ามีไก่ต๊อกป้าจ๋าสิถ่ายให้เบิ่ง ขอบคุณนะคะ